ครับ สวัสดีครับ พบกับวิชาโทรคมนาคมเบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในบทที่สี่นะครับ เรื่องการสื่อสารทางโทรศัพท์นะครับ ก็นะครับก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงเรื่องการสื่อสารทางโทรศัพท์นะผู้ขอพูดประวัติเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ไว้หน่อยนึงนะครับว่าไอ้โทรศัพท์นะครับ ที่เรานะครับคุยกันทุกวันนี้นะมีนักประดิษฐ์ที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเราจะเรียกย่อๆว่าเบลนี่ครับแล้วก็เกิดอยู่ที่ปีสามมีนานะครับสามมีนาหนึ่งแปดสี่เจ็ดถึงสองสิงหาหนึ่งเก้าสองสองที่เป็นคริสต์ศักราชนะครับก็เป็นคนประดิษฐ์แล้วก็ก่อตั้งบริษัทเบลเทเลโฟนนะครับแล้วเขาก็ประดิษฐ์หลายอย่างมานะครับเขาก็เป็นคนที่ได้จดสิทธิบัตรโทรศัพท์เป็นสิทธิ์ของตนในสหรัฐสหรัฐอเมริกาเป็นคนแรกนะครับอ่าเนี่ยครับเขาก่อนเขาจดสิทธิบัตรก่อนเอลิซาเกรย์นิดเดียวนะครับก็เลยทำสองชั่วโมงเองนะครับก็นะครับก็ทำให้อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเป็นผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์แบบใช้สายนะครับแบบใช้สายนะครับเป็นคนแรกนะครับของโลกนะครับอ่าตอนนี้พอประดิษฐ์โทรศัพท์ออกมามันก็จะเป็นระบบนะครับระบบโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับอ่าก็นะครับอันนี้คือเป็น block diagram ที่ของระบบโทรศัพท์นะครับซึ่งนะครับในวิชาเรียนของเราก็จะมีวิชาเรียนวิชาโทรศัพท์ต่างหากอีกเป็นวิชาเรียนทั้งเทอมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวิชาในในส่วนของวิชาโทรคมนาคมเบื้องต้นก็จะกล่าวถึงพื้นฐานนะครับนะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับก็เครื่องส่งเครื่องรับนะครับอ่าเครื่องส่งก็จะมีไมโครโฟนเครื่องรับก็จะมีหูลำโพงหูฟังนะครับโดยใช้พลังงานคือแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็ส่งไปตามสายโทรศัพท์นะครับซึ่งในบทนี้เราจะพูดถึงโทรศัพท์สื่อสารโทรศัพท์ที่ใช้สายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกที่เป็นแบบหมุนนะครับแล้วปัจจุบันเป็นแบบอ่าก็ยังมีใช้อยู่นะครับเป็นแบบปุ่มกดนะครับนะปุ่มกดอ่าอันนี้น่าจะเป็นแบบแฟกซ์ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ต่อภายในด้วยนะครับเป็นต่อเบอร์ภายในชุมสายภายในด้วยว่าอ่าสามารถโอนข้อโอนสายไปที่หน่วยงานภายในย่อยเหมือนกันในวิไลครับมีฝ่ายการเงินฝ่ายประมวลฝ่ายวัดผลประเมินผลฝ่ายทะเบียนอะไรเนี่ยก็สามารถโอนเข้าไปได้เลยนะครับ หลักการทำงานเบื้องต้นของโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์นี่ก็ถูกพัฒนามาโดยการ พัฒนามาจากโทรเลขนะครับ เปลี่ยนจากการเคาะมาเป็น ไมโครโฟนแทนนะครับคือใช้เสียงสัญญาณเสียงนะครับแทนสัญญาณการเคาะนะครับแล้วก็ออกที่ลำโพงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่เดิมเรามีโทรเลขคือเป็นตัวเป็นภาพนะครับเป็นภาพเป็นรหัสนะพอมาเป็นสัญญาณเสียงนี่มันง่ายเราไม่ต้องส่งสัญญาณอะไรเข้าไปนะครับไม่ต้อง ก็คือพูดไปตรงๆเพียงแต่ว่าให้ผู้ส่งกับผู้รับเนี่ย ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับซึ่ง แต่เดิมเป็นไปได้ยากที่เราจะส่งสัญญาณเสียงไปในสายเพราะว่ามันเกิดการลดทอนนะครับมันมีมันไม่สามารถส่งสัญญาณเสียงไปตามสายได้นะครับเบรลก็เป็นผู้ที่คิดค้นให้สัญญาณเสียงส่งไปตามสายได้นะครับ โครงสร้างวงจรโทรศัพท์เบื้องต้นก็จะเป็นดังรูปที่เห็นใน สไลด์แรกนะครับอันนี้สไลด์นี้ครูจะอธิบาย โดยละเอียดก็คืออ่ามันก็จะมีต้นทางกับปลายทางใช่ไหมครับต้นทางก็จะมีอ่าหูฟัง เป็นไมโครโฟนอ่าเป็นไมโครโฟนนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะมีเหมือนกันครับก็คือ ไมโครโฟนนะครับสลับกันพูดแล้วก็มีหูฟังเหมือนกันนะครับนะ อันนี้คืออ่า นะครับถ้าพูดนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง คนส่งส่งรับรับรับส่งเป็นสื่อสารแบบสองทางนะครับอ่าก็จะมี ไมโครโฟนกับลำโพงนะครับโดยมีแบตเตอรี่ที่จ่ายพลังงานให้นะครับซึ่งเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ปัจจุบันก็เป็นลิเธียมไอออนนะครับ อ่า ก็ โดย อ่าส่วนของลำโพงก็จะมีใช้ใช้อำนาจของสนามแม่เหล็กนะครับ ในการแปลงจากสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นสัญญาณเสียงนะครับส่วนไมโครโฟนไมโครโฟนก็เปลี่ยนจากสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับส่งไปตามสายโทรศัพท์นะครับพอถึง ลำโพงก็เปลี่ยนจากสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงให้เราได้ยินนะครับ นี่คือหลักการของโทรศัพท์เบื้องต้นนะครับ นะ นะ ตอนนี้พอมาพอโทรศัพท์มันได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นนะครับการต่อแบบตรงไปตรงมาเนี่ยก็ไม่สักมันก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเราเราต้องมีชุมสายขึ้นมาครับเพื่อที่จะนะครับ ผู้ที่เช่าเนี่ยครับจะจะมาต่อชุมสายนะครับ ก็คือจะมีกี่ร้อยเครื่องกี่พันเครื่องกี่แสนเครื่องก็จะมีชุมสายเข้ามาปุ๊บแล้วก็ตัด ตัดต่อว่า มีหมายเลขโทรศัพท์ว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้เป็นของใครนะจะโทรหาใครอีกคนนึงก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ซ้ำกันทำให้การติดต่อสื่อสารผ่านตู้ชุมสายโทรศัพท์นี้สามารถทำให้เครื่องโทรศัพท์นี้มีจำนวนมากจะเห็นว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ชมโทรศัพท์ใช้สายได้รับความนิยมนะครับ ก็คือมีการขอ ใช้โทรศัพท์มากนะครับ องค์การโทรศัพท์นี้ก็ต้อง นะครับก็ต้อง ปีน กันทุกวันนะครับ เหมือนกับช่วงนี้ที่เรามีการ อขออินเทอร์เน็ตกันทุกวันนะครับ ก็ การส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ก็จะผูกไปทางกับสายไฟนะครับ ของ การไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นคนขึ้นโทรศัพท์มา แล้วก็จะมีความรกรุงรังอยู่บน สายโทรสายไฟฟ้านะครับ ซึ่งประเทศที่เจริญแล้วหรือว่าประเทศที่เขาพัฒนามากๆ เขาจะ เดิน underground คือใต้ดินนะครับ แต่ของเราประเทศไทยเรายังเป็นเดินอยู่บนเสาไฟฟ้าอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือ โทรศัพท์ที่ติดตั้งอยู่ตามบ้านเรียกเรียกว่าผู้เช่า subscriber นะครับตู้ชุมสายนะเรียกว่า telephone exchange และ สายโทรศัพท์สายโทรศัพท์สายไฟฟ้านะครับเชื่อมโยงด้วยกันนะครับนะ ก็จะเป็นระบบ โทรศัพท์นะครับ มาดู ส่วนประกอบเครื่องโทรศัพท์ นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย นะครับมันมีกี่แบบนะครับ ก็ถ้าดูจากโครงสร้างนะครับ ก็ แบบแรกก็เป็นแบบชนิดหมุนนะครับ เป็นแบบเก่าเลยครับ ใช้ ถ้าเราอยากจะได้เลขศูนย์เราก็กดเลขศูนย์วนหนึ่งรอบ มันก็เกิดพันนะครับ กดเลขสองก็กดจิ้มนิ้วที่เลขสองแล้วก็หมุน ก็เกิดพันขึ้นนะครับ ต่อมาครับก็เป็นแบบ ปุ่มกดนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ไม่ไม่ต้องหมุนแล้วครับ กดเลขศูนย์ก็จะเกิด สัญญาณสองความถี่นะครับ อ่า แถวนะครับ แถวกับ หลักนะครับ แถวกับหลักครับก็จะเกิดความถี่ว่าอันนี้เป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขสองอะไรเนี่ยก็จะ เกิดความถี่ขึ้นมานะครับ เรียกว่า dual tone นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชนิดอำนวยความสะดวกคือสามมีเยอะขึ้นนะครับ มีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถต่อภายในได้ มี เสียงมีอะไรนะครับ ก็คือ เป็น แบบที่ มัลติฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับ อ่า ดังนั้นเราจะพูดถึงโทรศัพท์ก็ จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือแบบชนิดหมุนนะครับแบบชนิดหมุนก็จะมีนะครับหน้าปัดหมายเลขหมุนนะครับหมายเลขก็คืออ่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ดอกจัน sharp นะครับ แล้วก็มีหูฟังนะครับ ปากพูดหูฟังเขาเรียกว่า handset นะครับปากพูดหูฟัง ก็จะ ปากพูดก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับหูฟังก็จะเป็นลำโพงนะครับแล้วก็จะมี hook switch เอาไว้ตัดต่อนะครับว่าถ้าวางแล้วก็จะไม่มี ก็คือตัดสัญญาณนะครับ ถ้าถ้า วางกดอยู่ก็คือสามารถโทรเข้าหาได้นะครับแต่ถ้าปล่อยก็คือ มี มีการพูดก็จะเป็นสัญญาณ busy tone นะครับ นะ ต่อมาก็จะเป็นแบบชนิดกดปุ่มนะครับกดปุ่มก็ก็มีหน้าปัดเหมือนกันครับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจัน sharp อะไรเหมือนกันนะครับ ก็มี hook switch นะครับก็มีปากพูดหูฟังเหมือนกัน handset นะครับ ก็มีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงนะครับด้านที่เราพูดก็คือไมโครโฟน ด้านที่เราได้ยินก็คือลำโพงนะครับ มา อันนี้มาดูแบบแรกครับแบบหมุนนี่แบบหมุนนี่ นะครับเป็นแบบ รุ่นเก่านะครับก็คือ ใช้การ หลักการคือ มีจานหมุนนะครับภายในจานจานหมุนก็เจาะเป็นวงกลมเล็กๆจำนวนสิบวงนะครับแต่ละวงกลมก็มีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ เมื่อการเมื่อต้องการยกเมื่อการคุยก็คือยกโทรศัพท์มาแล้วก็หมุนนะครับการหมุนแต่ละครั้งก็จะมีเกิดมาพันหนึ่งลูกนะครับถ้า กดนะครับถ้า เกิดมาพัน เท่ากับจำนวนที่ อ่าเป็นหมายเลขที่ใช้ในการ โทรนะครับเป็นพันที่ใช้ในการโทรนะครับอย่างนี้นะครับนะ มันก็จะมีพันสมมติเกิดเลขศูนย์แล้วก็ปุ๊บมันก็จะเกิดพันออกมาหมายเลขหนึ่งก็จะเกิดพันออกมาเก้าก็เกิดพันออกมา ทำให้เกิดเป็น รู้ว่าเราจะโทรหาหมายเลขปลายทาง หมายเลขไหนโดยใช้การเกิดจำสัญญาณพันนะครับ หามาดูสัญญาณพันนะครับ นะ สัญญาณพันก็จะมีเป็นรูปขึ้น นะสี่เหลี่ยมนะครับ นะ ถ้า Open ก็จะเป็นระดับ Logic หนึ่ง ถ้า Close ก็เป็นระดับ Logic ศูนย์นะครับถ้าเราเรียนวิชาวงจรพันนะครับ นะก็จะเกิดลูกคลื่นออกมานะครับ แต่ละพันก็จะมี ค่าความถี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เซกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เกิด ห้า ห้า ลูกคลื่นนะครับอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ลูกคลื่นก็คือเลขศูนย์นะครับอ่า ถ้าห้าลูกคลื่นก็คือเลข ห้านะครับ โดยนะครับ อ่ามันก็จะมีหมายเลขอันนี้คือเลขศูนย์ใช่ไหมก็มีสิบลูกคลื่นแล้วก็จะมีช่วงระยะห่างคือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับอันนี้คือเลขสองก็คือลูกสองลูกคลื่นแล้วก็เว้นไว้ ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วก็เกิดเลขสี่ก็คือสี่ลูกคลื่นก็ เว้นไว้ ศูนย์จุดห้า วินาทีเป็นอย่างนี้เพื่อที่จะให้เกิดการ detect ได้ว่าอ๋อส่งมาแล้วสิบลูกปุ๊บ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 สิบลูกก็คือเลขศูนย์ส่งมาปุ๊บปุ๊บสองลูกก็คือเลขสองนะครับเพื่อที่จะให้วงจรถอดรหัสเขาถอดรหัสได้นะถ้าไม่มีการเว้นระยะมันก็รัวนะครับไม่สามารถที่จะถอดรหัสได้นะครับ อ่านี่คือนะเป็นการใช้นะครับหมุนหมายเลขศูนย์หมายเลขสองหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ ใช้เวลานะครับศูนย์ก็คือหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง สองก็ศูนย์แล้วก็เว้นวรรค ศูนย์จุดห้า สองก็คือ ศูนย์จุดสอง แล้วเว้นวรรค ศูนย์จุดห้า แล้วก็หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เว้นก็รวมกันเป็น สองจุดสาม วินาทีแต่ถ้า ศูนย์ สอง ห้า ก็ ศูนย์ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เว้นวรรค ศูนย์จุดห้า เลขสองก็คือ ศูนย์จุดสอง เว้นวรรค ศูนย์จุดห้า แล้วก็ห้าก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด วินาที อ่าแต่ถ้า ศูนย์ สอง แปด ก็ ศูนย์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เว้นวรรค ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วก็สองเลขสองก็คือ ศูนย์จุดสอง แล้วก็เว้นวรรค ศูนย์จุดห้า แล้วก็เลขแปดก็ ศูนย์จุดแปด ก็รวมเป็นสามวินาทีนะครับนี่คือการรวมค่าเวลานะครับมันจะ ไอช่วงที่เว้นวรรคเนี่ยครับเราก็จะทำการรู้ว่าให้มัน detect ว่าเป็นเลขอะไร มันตอนนี้เรามาดูวงจรภายในของแบบหมุนนะอย่างที่บอกแล้วว่ามันจะมีการกำมีสปริงมีการกำเนิดพัลส์เป็นกำการกำเนิดความถี่ อาร์ แอล ซี นะครับถ้าเราเรียนเรื่องวิชาวงจรพัลส์และ switching เราจะพอมี รู้ส่วนกับกำเนิดสัญญาณความถี่รูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับว่ามันจะกำเนิดขึ้นมายังไงนะส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของหูปากพูดหูฟังนะครับ เป็นส่วนของฮุกสวิตช์ตัดต่อก็จะมี C คอมเพื่อ นะครับ นะเพื่อความปลอดภัยนะครับมีกระดิ่งสัญญาณกระดิ่งก็จะมีมาแล้วก็ ต่อออกไปชุมสาย นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงมีไฟนะครับคือสัญญาณชุมสายชุมสายก็จะปล่อยปล่อยไฟเลี้ยงออกมานะครับ มาเลี้ยง ระบบโทรศัพท์เราด้วยนะครับแล้วก็จะ ส่งแล้วเราก็เขาจะรับสัญญาณ คลื่นที่ส่งออกไปที่ชุมสายด้วยนะครับทำให้เกิดการทำงานได้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากไฟเลี้ยงจากชุมสายแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากไฟเลี้ยงจากวงจรภายในของเครื่องโทรศัพท์นะครับ อ่าตอนนี้มาดูแบบ ปัจจุบันนี้เราก็จะเป็นแบบ กดปุ่มหมายเลขนะครับ นะ ก็จะมี ศูนย์ถึงเก้าแล้วก็มีดอกจันแล้วก็ชาร์ปนะครับ นะ ก็ สี่เหลี่ยมนะครับเขาเรียกบางครั้งเรียกว่าชาร์ปบ้างเรียกสี่เหลี่ยมบ้างก็แล้วแต่นะครับ อ่า ก็คือจะมีสิบสองปุ่มก็คืออ่า หนึ่ง สอง สาม สาม สี่แถว สามหลักนะครับไอ้ด้านนี้ก็คือเรียกว่าแถวนะครับแนวนอนเรียกว่าแถวนะครับแนวนอนเรียกว่าแถว แนวตั้งเรียกว่าหลักนะครับเป็นอ่าแถวเรียกว่าโลนะครับโลโล หลักเรียกว่าคอลัมน์นะครับ ก็ หลักการนี้นะครับเราก็จะใช้ เหมือนเหมือนกัน กับปุ่มปุ่มกดนะต่อไปเราเรียนวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะเห็นสวิตช์ปุ่มกดแบบพวกนี้นะครับก็ต้องใช้หลักหลักการเดียวกันนะครับ ตอนนี้ อ่า แบบปุ่มกดนะครับก็จะ แบ่งออกความถี่ออกเป็นกลุ่มความถี่สูงนะครับอยู่ด้านบนแล้วกลุ่มความเป็นสุเป็นหลักนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้า เฮิรตซ์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เฮิรตซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เฮิรตซ์ หกพันหกร้อยสามสิบสาม เฮิรตซ์ อ่าถ้ามีตัว A B C D ตรงนี้นะสำหรับโทรศัพท์ เพิ่ม อ่าพิเศษขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเพิ่มตัว A B C D ขึ้นมาก็จะมี สีเหลืองๆนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความถี่ต่ำนะครับก็คือ อ่าแถว แรกก็คือหกเก้าเจ็ด เฮิรตซ์แถวที่สองคือเจ็ดเจ็ดศูนย์ เฮิรตซ์แถวที่สามคือแปดห้าสอง เฮิรตซ์แถวที่สี่คือเก้าสี่หนึ่ง เฮิรตซ์ครับ เวลาเรากดหมายเลขหนึ่งนะครับมันก็จะมีผสมกันระหว่างความถี่สูงกับความถี่ต่ำอย่างเช่นเลขหนึ่งก็คือหนึ่งสองศูนย์เก้า เฮิรตซ์ผสมกับหกเก้าเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ มาผสมกันนะครับนะ หมายเลขแปดก็คือ หนึ่งสามสามหก เฮิรตซ์ผสมกับแปดห้าสอง เฮิรตซ์นะครับก็ เป็นความถี่ส่งออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ภาครับ detect ได้ถูกว่ามันเป็นเลขแปดนะนะครับ นะ ซึ่งวงจรที่ทำหน้าที่นี้ก็คือเป็น ไอ ซี เบอร์ นะครับแล้วแต่เครื่องนะครับในตัวอย่างนี้หนังสือนี้ยกตัวอย่าง เอ็ม ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ ขึ้นมานะครับก็คือมีการผสมความถี่นะครับแนว ความความถี่สูงกับความถี่ต่ำออกมาเป็น output ออกมานะครับ เช่นกดหมายเลขหนึ่งก็คือจะมีหก หกเก้าเจ็ด เฮิรตซ์กับหนึ่งสองศูนย์เก้า เฮิรตซ์นะครับกดหมายเลขห้าก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ เฮิรตซ์กับหนึ่งหนึ่งสามหก เฮิรตซ์ออก output ออกมานะครับเป็นความถี่ที่ ให้เครื่องรับ ไป detect ว่าเป็นหมายเลขหนึ่งนะ หมายเลขห้านะนะ อ่า ดังนั้นข้อดีของ สัญญาณเสียงสองความถี่คือ ดี ที เอ็ม เอส นะครับ ก็คือ Dual Tone D ก็คือ Dial Tone T ก็คือ Tone F M ก็คือ Multi F ก็คือ Frequency นะครับ รวมเป็นก็คือ Dual Tone Multi Frequency นะครับ ก็คือสองความถี่ นะครับ ก็ลดเวลาในการต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใช้วงจรที่เป็นสารกึ่งตัวนำที่เป็น ไอ ซี อะไรก็จะมีความแม่นยำเพิ่ม สามารถเพิ่มเพิ่มบุญกบบุญกบได้มากนะครับ นะอย่างตะกี้ A B C D ก็เพิ่มขึ้นมาได้ มีความสามารถเหมาะสมสำหรับชุมสายโทรศัพท์ระบบอัตโนมัติปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะแต่ก่อนจะเป็นแบบ แมนนวลนะก็คือแบบที่ต้องใช้คนมั่งใช้ อ่ารีเลย์มั่งอะไรอย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้เป็นอัตโนมัติหมดแล้วนะครับ อ่ะ ก็ นะครับ จบนะครับในบทของบทที่สี่ในเรื่องของโทรศัพท์นะครับ ก็ นะเราก็จะเรียนรู้ว่า โทรศัพท์เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง มีกี่แบบนะครับ แต่ละแบบมีวงจรภายในยังไง แล้วก็ทำ ทำงานแบบไหนนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ดี ที เอ็ม เอฟ ครับ Dual Tone Multi Frequency หมดแล้วนะครับ ปัจจุบันโทรศัพท์ก็ยังมีใช้ในหน่วยงานราชการหน่วยนะครับ แต่ในบ้านเราอาจจะไม่มีใช้แล้ว เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ นะครับ มันก็ยังมีความจำเป็นอยู่ พวกส่งแฟกซ์ส่งอะไรก็ยังต้องใช้โทรศัพท์ หลักการของโทรศัพท์อยู่นะครับ นะ ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอบทที่สี่เรื่องของ อ่า ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งความจริงเราต้องไปเรียนในวิชาโทรศัพท์ต่อไปในอนาคตนะครับ หลังจากนี้แล้วครูก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียน ทำนะครับ ขอให้ตั้งใจทำนะครับ ว่าแต่ละครั้งจะมีการเก็บคะแนนนะครับ หลังจากที่ดูจบแล้วก็ คอมเมนต์ชื่อนามสกุลเลขที่ไว้นะ เพื่อที่จะ หลังเพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบในการเข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ